สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มเด็กดีศรีหนองแวง โรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ไหว้สวยไปด้วยกันค่ะ
โครงงานคุณธรรมเรื่อง ไหว้สวยไปด้วยกัน จัดทำโดยกลุ่มเด็กดีศรีหนองแวง โรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง เพื่อแก้ปัญหานักเรียนไหว้ไม่สวย ไหว้ไม่ถูกต้อง ด้วยการสร้างแกนนำไหว้สวยในแต่ละห้องเรียนให้เป็นต้นแบบการไหว้ที่ถูกต้องสวยงาม เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงไหว้ถูกต้องและสวยงาม นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาการไหว้ไม่ถูกต้องไหว้ไม่สวยของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวง สอง เพื่อสร้างแกนนำแต่ละห้องเรียนให้เป็นต้นแบบการไหว้ที่ถูกต้องสวยงาม สาม เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงไหว้ถูกต้องไหว้อย่างสวยงามและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ใช้ขั้นตอนการทำงานแบบ พี ดี ซี เอ มีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ประชุมกลุ่มแกนนำ ได้แก่กลุ่มเด็กดีศรีหนองแวง สมาชิกเสนอ มุมมองปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำร่วมกัน นั่นคือแก้ปัญหานักเรียนไหว้ไม่ถูกต้องไหว้ไม่สวย สอง อบรมให้ความรู้นักเรียนโดยจัดแบ่งเป็นกลุ่ม พบว่านักเรียนร้อยละร้อยเข้ารับการอบรมได้รับความรู้ คัดเลือกแกนนำ พบว่ามีแกนนำห้องเรียนรวมแล้ว สี่สิบหก คน แกนนำฝึกการไหว้จากรุ่นพี่และนำไปฝึกฝนอย่างกระตือรือร้น มีการประเมินผลหน้าเสาธงทุกวัน การแก้ไขกลุ่มนักเรียนที่ยังไหว้ไม่ถูกต้องโดยการให้แกนนำรุ่นพี่ไปฝึกรุ่นน้อง จากการประเมินพบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงไหว้ถูกต้องและสวยงามคิดเป็นร้อยละเก้าสิบสองค่ะ